สวัสดีครับ พาเอาแหนแดงมาให้น้องหมูเฮามีฮอดผักพายพุ่นเด้เนี่ยเอาข้าวปุ้นอยู่บ่ฮะ <laughs> เอาข้าวปุ้นอยู่บ่เนี่ยกินอยู่บ่ข้าวปุ้นเนี่ย เบิ่งมันพานกินนะ ผักพาย พอดีเลี้ยงใส่ในปอกไว้นะครับ เอ้า กินผักพายปันเนี่ยปันหมูเนาะกินไปไปเป็นแหนแดงนะครับเลี้ยงไว้ในบ่อบ่อปูนเฮาหลายๆคลิปนะครับที่นมเลี้ยงไว้ เนี่ยแหนแดง งามๆเลยให้น้องหมูเฮากิน อดโอดอดโอดเอ้ยตื่นเมียเนาะ อะ ใช่ล่ะฮะ บ่มีหรอกเขาบ่มีหัวอาหารให้หรอกมาเพี่ย ฮะ นี่เห็นเมียเพิ่นกวาดพุ่นน่ะเห็นเมียเพิ่นไปกวาด ขี้กวาดหยังก็ไปไกลพุ่นเด้ บ่มีให้กินหรอก มามาเขามากินได้ไป ของเฮาแม่พันธุ์ใหญ่ของเฮาก็ ท้องหนักแล้วตอนนี้ เป็นจั่งใด ท้องอ่างลางแล้ว สองแม่นะฮะ กำหนดเดือนหน้าพุ่นละ เอามาเล่นกับน้องหมูน้อยๆเฮานี่ล่ะนี่ หนุ่มกับเขามาเล่นนำมัน นี่แหละเนี่ยก็มากินเนาะเนาะมากินเนาะเกากระท้องมัน ยาวดีเลยครับ เผือกเฮานี่ ยาวนะอ่าตัวยาวๆเลยนะ มันกินดีบ่ครับ เป็นแหนแดง บ่ได้ผสมอิหยังเลยมันก็กินของเพิ่น แต่ว่าหูมันใหญ่มันเป็นอันนี้ หูใหญ่เนี่ยแต่คันเป็นปลาคันเป็นปลา เลือดสูงมาเนี่ยหูก็สั้น ตัวนี้เป็นเป็นเผือกผสม โอ้ย ยังก็เป็นสัตว์แล้วล่ะ รอบหนึ่งแต่นมก็ยังบ่ทันผสมเพิ่นให้เพิ่น สมบูรณ์สมบูรณ์นะครับจั่งสิ ผสมเพิ่น เพิ่นขี้ ขี้แพงเด้ แพงเนื้อแพงตัวเด้บ่คือสาวเผือกเด้สาวเผือกนี่ บายได้เด้มันเป็นเชื้อสายที่เป็นคุ้นมือนะครับมัน มันมาทางคุ้นมือดีนะครับทางสาย อันนี้โอ้ยยุงเฮ้ยอิหยังยุงเตรียมจ่อแล้วพู้นน่ะโอ้ ยุงเตรียมจ่ออีหลาตัวเนี้ย โอ้ย ยุงหลายเว้ยค่ำมา ยุงหลายเว้ยให้กินเผือก แต่แซ่บดีเด้อ แต่แซ่บดีแท้ว่าโอ้แม่เปิดไฟให้แล้ว ไปเพิ่นเกา เนี่ยก็ฟินเนี่ยก็ฟิน <laughs> ก็ฟินกันนอนนะนี่กี่กันหน่อยมันเดือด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  เดือดเดือดเดือด ตื่นหยังอยู่นี่ฮะ ตื่นแม่บ่โอ้ย เปิดไฟให้เพิ่นยามแลง เอามาตื่นเขาเฮ็ดหยังเขาเอาผ้าลงให้ เอามากินดิไว้ แซ่บไหมแซ่บไหมลอยไหมลอยไหมลอยไหม เอามากินได้ไปไปตื่นเขาเฮ็ดหยังเขาเอาผ้าลงกันยุงให้ ตอนนี้ก็ล้อมมุ้งเขียวแต่นี่ทางทางหน้ายังบ่ได้เอาลงนะครับ ล้อมมุ้งเขียวไว้ ยุงก็มาไวไว เอ้ยอย่ากวนกันเนี่ย แม่นหยังกันเนี่ยแม่นหยัง กินนำกันดีๆไปลูกไป ไปนะ พวกแม่ๆเพิ่นก็พู้นแหล้วเห็นลูกกินนั่นน่ะ อยากนำแหล้ว บ่ให้กินดอกกินหลายแล้ว ให้ลูกกินให้มันใหญ่ๆ จะได้โตดีไว จะได้โตไว เอากินกินกิน บ่กวนแล้ว ผักพายอยู่ในปอก เลี้ยงไว้พอได้ตำบักหุ่ง มันแก่นะครับก็เลยเอามาให้น้องหมูกิน ตอนนี้ก็น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สิบห้าสิบสิบเจ็ดโลได้อยู่ดอกสิบเจ็ดโลสิบเจ็ดโลได้อยู่ครับสิบเจ็ดโลตอนนี้ สิบเจ็ดถึงสิบแปดนะครับเผลอๆยี่สิบบวกเพราะว่าหมูป่านี่เนื้อสิแน่น บัดนี้ก็ พอบายเบิ่งแล้วคิงเพิ่นแข็งนะครับเนื้อแน่นดี กล้ามขากล้ามหยังก็มีเดะ พอม่วนตัวผู้ที่ขายไปก็ชั่งเบิ่งก็ประมาณสิบสามสิบสี่โลแต่เดือนก่อนพู้น เดือนนี้ก็ยัง แต่ว่าม่วนนี่ที่จ่งไว้นี่คือใหญ่กว่าหมู่แล้วเนาะ จ่งไว้นะครับ ทักทายยามค่ำค่ำ มาอัปเดต เปิดไฟให้หมู ว่าสิก็พากันซ่อมคอกหมูล่ะมื้อนี้ เบิ่งพู้นซ่อมตีไม้เข้าไปเพราะว่าแม่พันธุ์เพิ่น เป็นเป็นเป็นกรงอั่น สำหรับเพื่อนเพื่อนพี่พี่นะฮะเป็นกรงเหล็ก บัดนี้มันมีดังดังแล้วก็เต๋อเต๋อเข้าไปเรื่อยก็สิเฮ็ดให้ คอกสิเปิดขึ้นไปเรื่อยเรื่อยนะครับ แต่ว่าเราก็เอาไม้เอาหยังเสริมเอา เนี่ยคือจั่งหนุ่มนี่หนุ่มก็เอาไม้เสริมเอา เฮ็ดคอกบ้านบ้านครับบ่ได้พิถีพิถันในการเลี้ยง อาศัยเอาใจใส่เอาก็พอได้ลูบได้บายนี่ล่ะ เอ้า กินหลายบ่อีหล่า กินหลายบ่ จับได้แม่พันธุ์เรา บายนมบ่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ดื้อบ่ล่ะดื้อบ่ออมสิน ออมสินดื้อบ่ นี่เราก็แม่ทอง แม่ทองกับแม่ออมสิน แม่ออมสินนี่กินเก่ง แต่ว่ามันมีไอ้น้องยิ้มนะครับหมูยิ้มขายออกไปแล้ว หมูยิ้มขายออกไปแล้ว